สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ครัวนิชานันท์ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ยืนนิดนึงจะได้เห็นป้าย ในกระทะนี้ของเรานะคะ เทปนี้ก็จะเป็นการกวนมะม่วงนะคะ มะม่วงเส้นค่ะ เป็นเทปที่สามนะคะ เอ่อ มะม่วงกวนเส้นนี่นะคะ มะม่วงกวนแต่เป็นเส้นนะคะ ก็จะมีด้วยกันสามตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งเป็นการหั่นมะม่วง ตอนที่สองเป็นการนวดมะม่วง และตอนที่สามคือเทปนี้นะคะ เป็นการกวนมะม่วงค่ะ มาดูวิธีการกวนกันเลยค่ะ ในกระทะของเรานี่ก็จะเป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เป็นน้ำตาลทราย และก็น้ำสักประมาณห้าร้อยกรัมนะคะ โดยประมาณนะคะ เคี่ยวให้ละลายนะคะ แล้วก็เดือดเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ นะคะ เห็นไหมคะ แฉบชัด วันนี้เรามาถ่ายทำข้างล่างนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เย็นสบาย มีเสียงนกแบบเป็นเสียงเพลงให้ด้วยนะคะ ฟัง ดูการทำมะม่วงกวนแล้วก็ฟังเสียงนกไปด้วยนะคะ ดูเป็นธรรมชาติดีนะคะ ว่าเราปลูกต้นไม้เยอะนะคะ อ่า ตอนนี้เมื่อน้ำตาลเดือดแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะใส่มะม่วงลงไปค่ะ นี่ค่ะ มะม่วงของเรานะที่นวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ห้าร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ ไฟปานกลางนะคะ วันนี้เราใช้กระทะไฟฟ้าทำนะคะ น้ำตาลนี้ต้องท่วมมะม่วงนะคะ ต้องน้ำตาล น้ำตาลนี้ต้องแบบเยอะหน่อยนะคะ เหลือก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้กวนต่อไปได้ค่ะ นะคะ อันนี้ค่ะ แล้วเราก็จะให้เขาเดือดนะ แล้วเคี่ยวไปเรื่อยๆ พอใกล้ๆได้ถึงจะมากวนนะคะ ตอนนี้เราก็ปล่อยได้ คนบ้างปล่อยได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปิดฝานะคะ เพื่อให้เดือดเร็วค่ะ เอาละค่ะ ปิดไปก่อนนะคะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักครู่หนึ่ง พอมะม่วงของเราเดือดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดนะคะ เป็นครั้งที่หนึ่งนะคะ เราก็จะจะคนบ้างนะคะ คนบ้าง เป็นการเตือนกระทะนะคะ เสร็จแล้วเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าน้ำตาลจะเหนียวนะคะ ใช้ก็จะใช้เวลาสักสิบ สิบถึงสิบห้านาทีนะคะ ให้เขาเดือดอีกสักเที่ยวหนึ่งนะคะ รู้สึกว่าน้ำตาลจะเยอะดีนะคะ เร่งไฟได้นะคะ ตอนนี้ขณะที่คอยมะม่วงนี้เราก็จะให้ดู เราก็จะให้ดูมะม่วงที่เรากวนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ เรียกน้ำย่อยไปเรื่อยๆ เสียงเป็นยังไงบ้างคะ ตำหนิให้คำแนะนำมาก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้ไมค์ค่ะ กำลังมองหา ว่าจะใช้ยี่ห้ออะไรดีนะคะ แนะนำกันมาหน่อยนะคะ เอาละค่ะ มาดูมะม่วงนะคะ ดูมะม่วงค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมเหลืองอลามเลย พอมะม่วงได้ที่เขาก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะนะคะ เดี๋ยวให้เห็นชัดๆค่ะ อันนี้ก็คือมะม่วงที่เหนียวแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รับประทานได้นะคะ อร่อยนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วจะรู้ว่ามันอร่อยแค่ไหน ก็จะมีสามรสค่ะ มีรสเอาเอาเปรี้ยวก่อนนะคะ เปรี้ยวหวานแล้วก็เค็มนิดๆนะคะ มีสามรสค่ะ ชุ่มคอค่ะ หน้านี้เป็นหน้ามะม่วงนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็จะรู้ว่าเอามะม่วงมันอร่อยแค่ไหน คือมะม่วงอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทำนะคะนะคะ เราอยากจะกินก็ต้องทำเองนะคะ เราให้วิธีการทำไว้อย่างละเอียดนะคะ ไปดูให้เข้าใจนะคะ แล้วก็จะได้เข้าใจมะม่วงกวนเส้นของเรามากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ ตอนนี้มาดูในกระทะของเราต่อนะคะ อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะคะ โชว์ไว้ก่อน อ่ะ นี่เดือดเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะ เราปล่อยไฟแรงได้นะคะ วันนี้เราให้น้ำตาลเยอะๆเลยค่ะ คือน้ำตาลเยอะเท่าไหร่ก็เส้นจะสวยค่ะ นะคะ ก็เยอะพอประมาณนะคะ ไม่เยอะท่วมมะม่วงนะคะ แนะนำว่า เอ่อ ถ้ามะม่วงสักห้าร้อยกรัมเนี่ยก็ต้องใช้น้ำตาลหนึ่งกิโลกรัมนะคะ จะได้มะม่วงจะได้ลอยตัวดี แล้วก็เส้นสวยค่ะ นะคะ ส่วนน้ำตาลที่เหลือนี่ก็ไปใช้ครั้งต่อไปได้นะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกสักนิดนึง เราจะเห็นว่าวิธีตอนใกล้ๆได้เราจะต้องคนนิดหน่อยนะคะ ได้ยินเสียงนกไหมคะ <laughs> เพราะดีนะคะ บ้านเราค่อนข้างจะปลูกต้นไม้เยอะนะคะ เอ่อ วันนี้ก็มาถ่ายมุมนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวก็ครั้งต่อไปก็จะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆจัดไปค่ะ นะคะ เย็นสบายค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนนะคะ ตอนกลางวันอย่างนี้นะคะ ทำได้สบาย เปิดดูหน่อยนะคะ เห็นไหมคะ อ่าละค่ะ ให้ดูละ เห็นไหม เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เห็นไหมคะ จะสังเกตว่า มะม่วงของเราเนี่ยเริ่มเหลืองแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ โชว์หน่อย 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 เห็นไหมคะ เริ่มเหลืองค่ะ นะคะ เดี๋ยวให้เขาเคี่ยวไปอีกสักนิดนะคะ จวนได้แล้วค่ะ มาครึ่งทางแล้วค่ะ จะให้ดู ว่าเวลาใกล้ๆได้เราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะคะ วิธีการเลือกน้ำตาลนี่ก็ไม่ต้องขาวจั๊วะมากค่ะ เอาน้ำตาลที่เป็นเขาเรียกว่าน้ำตาล เอาน้ำตาลอ้อยธรรมชาติก็ได้ค่ะนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องน้ำตาลฟอกขาวนะคะ ใช้น้ำตาลอ้อยนี่แหละค่ะ สีเรื่อยๆหน่อยนะคะ เป็นธรรมชาติดี ไม่ฟอกสี เรียกว่าน้ำตาลไม่ฟอกสีค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะปิดนะคะ ให้เขาเดือดอีกสักนิดนึง แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าวิธีการจะดูว่ามะม่วงเราใช้ได้แล้วเนี่ย มันจะต้องดูอะไรบ้างนะคะ ข้อสังเกตนะคะ สังเกตนะคะ วิธีทำขนมนะคะ จะทำขนมอะไรก็แล้วแต่ หรือทำกับข้าวนะคะ วิธีการสังเกตเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ ส่วนอัตราส่วน หรือ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อัตราส่วนละกัน นะคะ อัตราส่วนเนี่ย ก็จะเป็นตัวคุมกว้างๆนะคะ แต่ว่าวิธี วิธีสังเกตเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญค่ะ ว่าของเราเนี่ยเมื่อไหร่จะเหนียวนะ น้ำตาลแค่ไหนใช้ได้นะคะ มีวิธีการดูหลายอย่างนะคะ ขนมแต่ละอย่างก็ดูไม่เหมือนกันค่ะ ขึ้นอยู่กับธรรมชาติของขนมนะคะ จะเห็นว่าเห็นไหมน้ำตาลเราเยอะมาก มะม่วงลอยเลยนะคะนะคะ พอยิ่งใกล้ๆงวดเนี่ยเขาก็จะยิ่งเหลืองนะคะ มะม่วงแก้วเนี่ยเป็นมะม่วงที่เอามากวนแล้วอร่อยที่สุดค่ะ อย่างอื่นไม่อร่อยค่ะนะคะ โปรดสังเกต ตอนนี้ใครจะใช้มะม่วงต่าง ใช้ใช้มะม่วง แต่ว่าต้องเป็นมะม่วงเปรี้ยวนะคะ ออกเปรี้ยวหน่อยนะคะ แต่ของมะม่วงแก้วเนี่ยเขาก็จะเปรี้ยวมันๆนะคะ ก็อร่อยค่ะ คือเราทดลองมาแล้วหลายมะม่วงนะคะ มะม่วงที่อร่อยที่สุดคือมะม่วงแก้วค่ะ นะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วมาเล่าสู่กันฟังบ้าง แต่ท่านต้องไปดู <coughs> เขาเรียกว่า <coughs> ทั้งสามตอนนะคะ ตอนหนึ่งหั่น ตอนสองนวด ตอนสามกวนค่ะ นะคะ <coughs> ดูให้ครบทั้งสามตอนค่ะ แล้วเราก็จะเข้าใจมะม่วงมากยิ่งขึ้นนะคะ เข้าใจมะม่วงกวนเลยค่ะ เวลากินก็จะได้รู้ไงว่า เออ วิธีการทำเขาทำกันอย่างไรนะคะ ค่ะ ค่ะ มันต้องมีที่มาที่ไปนะคะ คุยกันได้ค่ะ อ่า นี่ก็เริ่มได้แล้วนะคะ จะเห็นว่า น้ำอะ น้ำเชื่อมเนี่ยจะเริ่มข้นแล้ว นี่วิธีการดูก็คือว่า จับพายขึ้นมานะคะ เห็นไหม น้ำตาลก็จะหยดหนึ่งหนึ่งตึงๆ อีกวิธีหนึ่งก็ใช้ มือแตะค่ะ ใช้มือสัมผัส ถ้าหนึบหนึ่งก็คือใช้ได้ นะคะ แต่ตอนนี้ยังไม่หนึบเท่าไหร่ ต้องอีกสักห้านาทีนะคะ ก็จะใช้ได้ เมื่อใกล้ๆได้ จะสังเกตเรื่องสีของมะม่วงนะคะ เมื่อกี้เราสังเกตน้ำตาลใช่ไหมคะ หนึ่งการหยดน้ำตาล สองใช้มือสัมผัส สามดูเนื้อมะม่วงค่ะ เนื้อมะม่วงก็จะเหลือง นะคะ เหลืองเข้มขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราให้อีกเที่ยวหนึ่งนะคะ สักประมาณห้านาทีนะคะ แล้วกลับมาดูว่าจะใช้ได้ไหม เอาละค่ะ เราก็จะดับไฟนะคะ แล้วเราก็จะมาดูมะม่วงกันนะคะ ขอสังเกตนะคะ มะม่วง อันที่หนึ่ง มะม่วงจะมีสีเข้มขึ้น อันที่สอง เมื่อหยดน้ำตาล น้ำตาลก็จะหยดช้า นะคะ ไม่หยดเร็วนะคะ ต่อไปอันที่สามก็ใช้มือสัมผัส หนึ่งหนึ่ง ก็คือว่าใช้ได้นะคะ มีสามวิธีนะคะ วิธีการดูนะคะ อ่ะ ตอนนี้เมื่อ เมื่อได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมาเอา เอามะม่วงเนี่ยค่ะ ใส่กระชอนค่ะ เพื่ออะไรคะ ใส่กระชอนเพื่อให้น้ำเขา ให้มะม่วงอยู่ในกระชอน และให้น้ำเชื่อมตกลงไปอยู่ข้างล่างนะคะ เขาเรียกว่าแยกน้ำแยกเนื้อค่ะ นะคะ แยกน้ำแยกเนื้อ นะคะ วิธีเอาขึ้นก็จะใช้วิธีนี้นะคะ เส้นสวยนะคะคุณผู้ชม ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นให้หมดนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนค่ะ อันนี้เราก็มาโชว์ค่ะ นี่เห็นไหมคะ นี่ค่ะในกระชอนนะคะ เหลืองอร่ามนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะคะ แล้วถึงจะเอามาใส่จานนะคะ ตอนนี้ให้ดูที่สำเร็จแล้วนะคะ อันนี้เย็นแล้วก็จะมีสีเปลี่ยนไปนะคะ ถ้าร้อนก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง ถ้าเย็นก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง สำหรับวันนี้วันกวนมะม่วงเส้นนะคะ ก็สำเร็จลงแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เรานะคะ และก็ที่สำคัญนะคะ ไลค์แชร์ไปแล้วนะคะ ความรู้เราจะได้กว้างไกลค่ะ และก็ที่สำคัญกดติดตามให้เราด้วยค่ะ ความรู้จะได้กว้างไกลนะคะ สวัสดีนะคะ แล้วพบกันค่ะ โชว์ใกล้ๆค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ อร่อยค่ะ สวัสดีค่ะ